สวัสดีค่ะ อยู่กับอาจารย์แฟร์นะคะ กวินประภาประภาวินรกุลจาก efin ค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์แฟร์มาพร้อมกับสาระความรู้ดีๆ และเทคนิคพิเศษที่จะมาช่วยให้นักลงทุนสามารถลงทุนได้อย่างยั่งยืนนะคะ และลงทุนได้อย่างง่ายดายบนโปรแกรม efin Stock Pickup ของเราค่ะ ด้วยตัวโปรแกรม efin Stock Pickup นะคะ วันนี้ที่เราจะมาพูดคุยมาบอกเล่ากันนี่คือ ในเรื่องที่จะทำให้คุณไม่ตกรถไม่พลาดการลงทุนค่ะสำหรับเครื่องมือนี้นะคะมีชื่อว่า Trade Line ค่ะ Trade Line นะคะเป็นเครื่องมือที่เป็นการวาดเส้นขึ้นมาเส้นหนึ่งค่ะ เพื่อทำให้นักลงทุนสามารถซื้อขายได้แบบง่ายๆ ได้บนกราฟเลยนะคะ หลายคนดูกราฟเสร็จต้องไปเปิดโปรแกรมเพื่อส่งคำสั่งซื้อขาย แต่ต่อไปนี้นะคะ เราแค่วาดเส้นในกราฟก็สามารถส่งคำสั่งซื้อ หรือส่งคำสั่งขายได้นะคะ เรามาดูวิธีการกันก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ถ้าคุณอยากซื้อขายบนโปรแกรม efin Stock Pickup นะคะ ก่อนอื่นเลยถ้าใครยังไม่รู้จักโปรแกรม efin Stock Pickup นะคะ ไปดาวน์โหลดนะคะ เปิดตัวเว็บไซต์ efinancethai นะคะไปศึกษาตัวโปรแกรม efin Stock Pickup ก่อนได้เลยนะคะ efin Stock Pickup เป็นโปรแกรมฟรีที่ใช้งานผ่านหลักทรัพย์ชั้นนำทั่วประเทศค่ะ ส่วน Bar Trade นะคะ ที่เรากำลังจะเปิดดูกันนี้ค่ะ ให้เปิดไปที่ New Bar นะคะ เปิด New Bar เสร็จค่ะ แล้วก็เลือกไปที่ efin Trade ค่ะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็มา select broker ค่ะสำหรับหลักทรัพย์ที่สามารถใช้งานได้มีโนมูระนะคะ KTC Mico ค่ะ ILA Asia Plus นะคะ Asia Wealth KTC CGS CIMB ค่ะหยวนต้านะคะ LS นะคะ แล้วก็ Financial Cyrus UOB และก็สุดท้ายก็คือ Kingford นะคะโบรกเกอร์ที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้สามารถใช้ตัว Trade Line ที่เรากำลังจะใช้งานอยู่นะคะ หรือง่ายๆ ถ้าคุณไม่ใช้ Trade Line คุณสามารถใช้ bar trade ไปพร้อมๆ กับการวิเคราะห์ได้เลยนะคะ ถ้าได้ใช้งานอยู่ในหลักทรัพย์ที่เราได้พูดชื่อทั้งหมดนี้ไปแล้วค่ะ เมื่อล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีช่อง buy limit นะคะ หรือก็จะมีหน้าตาที่เอาไว้สามารถส่งคำสั่งซื้อได้นะคะ มีทั้งบาร์ที่ 1 บาร์ที่ 2 bar MM ก็มีด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้บาร์ที่ 2 กันนะคะ กด Hide ซ่อนไว้ก่อนเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปที่ template ซ้ายมือค่ะ เลือก F7 Add Graph นะคะ เปิดฟังก์ชันกราฟมาค่ะ เพราะวันนี้ค่ะ เราจะซื้อขายผ่านกราฟเทคนิคค่ะ พิมพ์ชื่อหุ้นไปเลยค่ะ วันนี้ยกตัวอย่างเป็นหุ้นแบงก์แล้วกันค่ะ เพราะว่าวันนี้หุ้นแบงก์มาแรงแซงทางโค้งเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่ลงมาอย่างยาวนาน วันนี้ก็ได้โอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้นสักทีหนึ่งค่ะตอนนี้ค่ะ หลักการในการซื้อง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเราเป็นสาย follow trend นะคะ เราจะยังไม่ซื้อหุ้นจนกว่าหุ้นจะเปลี่ยนจากแนวโน้มขาลงเป็นขาขึ้นค่ะ เวลาเปิดหน้ากราฟขึ้นมานะคะ เราจะทำการใช้เส้น buy line กันก่อนนะคะ buy line นะคะ เป็นเส้นเอาไว้ส่งคำสั่งซื้อขายผ่านในกราฟเทคนิค โดยใช้งานได้แบบเรียลไทม์เลยค่ะ เพียงแต่ว่ามีข้อแม้นิดนึงค่ะ เราต้องล็อกอินและเปิดโปรแกรมทิ้งเอาไว้ ระบบถึงจะทำงานอัตโนมัติค่ะ หากปิดโปรแกรมไประบบจะไม่ทำงานนะคะ ไปที่ตัว B ค่ะ เลือก Buy Line ระบบจะนับถอยหลัง 60 วินาทีนะคะ นี่ค่ะ นับถอยหลัง 60 วินาที แล้วก็มาคลิกที่กราฟค่ะ คำแนะนำนะคะ ถ้าคุณเป็นสาย follow trend นะคะ ก็อยากให้ซื้อหุ้นเมื่อหุ้นนะคะ กลับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้นค่อยซื้อนะคะ เลือกไปเลย แล้วพิมพ์ไปก่อนก็ได้นะคะ เผื่อว่า กระประมาณไปก่อนนะคะ ว่าขาขึ้นควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ ในที่นี้นะคะ อาจารย์แฟร์ใช้ price มากกว่า 100 นะคะ ไม่ใส่ budget ค่ะ ใส่จำนวน volume ไปเลย 200 หุ้นนะคะ ใส่ PIN นะคะ กด done คุณไม่ต้องกังวลนะคะ หากจุด 100 ของคุณมันไม่ใช่จุดที่เราต้องการ คุณสามารถปรับเลื่อนลงมาได้แบบนี้ นี่ปรับเลื่อนลงมาได้นะคะ ตัว volume ก็จะอยู่ประมาณ 95 บาท 50 ตังค์นะคะ หรือคุณจะเลื่อนให้ต่ำกว่านี้ก็ได้ ตรงนี้ก็เป็นจุดแนวโน้มขาขึ้นเหมือนกันนะคะ ถามว่าตอนนี้ค่ะคำสั่งอยู่ที่ order buy มากกว่า 92.50 ระบบจะทำงานให้เลยไหม ระบบจะยังไม่ทำงานถ้ายังไม่มี ticker มา match นะคะ หากมี ticker มา match แล้วระบบจะโชว์แบบนี้ค่ะ KBank นะคะ volume 200 ซื้อเลยที่ MP นะคะ ซื้อทั้งหมด 24,500 บาทนะคะนี่เป็นการส่งคำสั่งซื้อนะคะ ถ้าเรายืนยันก็กดโอเคได้เลยค่ะ เมื่อกดโอเคแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคำสั่งส่งไปซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปดูที่ตัว bar trade ได้เลยค่ะ bar trade นะคะ แล้วก็เลือก view order ค่ะ นี่ก็จะมี order buy KBank นะคะ 200 หุ้นนะคะ match แล้วนะคะ match ที่ราคา MP เลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ข้อควรระวังของการใช้ตัวเส้น buy line sell line ก็คือว่าคุณจะต้องเลือกจุดให้ดีๆนะคะ สามารถขยับได้ ขยับขึ้นลงแบบนี้ได้นะคะ ขึ้นลงปรับให้เหมาะสมก่อน และทุกครั้งที่ระบบทำงาน มันจะมี notification มาเตือนก่อนนะคะ ว่าเนี่ยจะทำงานแล้ว หรือว่าทำงานเสร็จไปแล้วมันจะขึ้น disable ค่ะ หากจะอยากให้ทำงานอีกครั้ง คุณก็เพียงแต่กด enable เท่านั้นเอง ดูนะคะ ดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามีการส่งคำสั่งซื้อขาย หรือมีการเคาะขึ้นเข้ามาค่ะ ระบบก็จะยิงคำสั่งมาเป็น notification ให้คุณยืนยัน ให้คุณกดโอเคนะคะ ถ้าคุณไม่ต้องการไม่โอเคตรงนี้คุณก็แค่กดปิดไป ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะว่า จะพลาดโอกาสการซื้อหุ้นนะคะ หรือจะพลาดโอกาสการขายหุ้น เดี๋ยวเราจะไปดูกันตอนการขายอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับการขายค่ะวิธีการลบเส้นตัวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ คลิกขวากด remove ลบทิ้งไปได้เลยค่ะ ด้านไปที่ sell line คลิกที่กราฟค่ะ คุณจะระบุ volume ก็ได้นะคะ ระบุเป็น 500 นะคะ เอามี on hand อยู่แค่ 200 เนาะ 200 นะคะ ขายเมื่อราคาน้อยกว่า 65 ประมาณไปก่อนนะคะ กด done เห็นไหมประมาณไปแล้วก็ขยับขึ้นมาได้ หากอยากรู้ว่ามันขายแล้วมันจะ confirm order เป็นยังไง เดี๋ยวอาจารย์แฟร์จะขยับให้ดูนะ นี่ ปึ๊บนิดนึงเนาะถ้ามีคำสั่งออเดอร์ยืนยันปึ๊บก็จะเด้งมาแบบนี้ค่ะ ขายหุ้นนะ 200 หุ้นนะคะ เป็นเงินจำนวนเท่านี้อยากขายไหม ถ้าอยากขายกดโอเค ถ้าโอเคเรียบร้อยแล้วไปดู view order ค่ะ เขาก็จะบอกว่าขายให้เราแล้วนะ จำนวน 200 หุ้น match เวลาเท่าไหร่ นะคะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายเพียงแต่คุณเปิดโปรแกรมนี้ทิ้งไว้นะคะ จะใส่ทั้ง buy line และ sell line ไว้พร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะไหนก็ตามนะคะที่คำสั่งไปถึงนะคะ ก็จะมี notification ให้คุณกดยืนยันอีกครั้งนะคะ เพื่อยืนยันว่าคุณต้องการจะทำออเดอร์นั้นๆจริงๆค่ะ หากออเดอร์นั้นถูกทำไปแล้วนะคะ เส้นจะเป็นสีเหลืองหรือว่าจะเป็นตัว disable ค่ะ คุณสามารถคลิกขวาเลือก enable ได้ หรือหากไม่ต้องการใช้งาน คุณสามารถกด remove ได้ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็จะสามารถส่งคำสั่งซื้อขายได้อย่างรวดเร็ว จับจังหวะการซื้อขายได้ผ่านกราฟเทคนิคได้แบบง่ายๆเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยใช้งานนะคะ อย่าลืมไปฝึกฝนการใช้งานดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ